มีสมบัติยกให้พี่เปล่า
ใครอ่ะ คนที่สองข้ามพี่แจ้วอ่ะ ใครอ่ะ
อืม
คนนอกเหรอ
ใครอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะ
ลูกลูกลูกสาวเขาลูกสาวเขา
ลูกสาวใคร
ลูกสาวใคร
ลูกสาวเอ่อคุณเบญจมาศ
เขาซื้อบัตรขึ้นไปเลยเหรอ
อ๋อ
น่าจะนะครับ
โอ้โหแพงนะเนี่ย
ดูแล้ว
มันโยนไปถึงไหนอ่ะ
ไม่มาถึงนี่เนี่ย
เดี๋ยวมันเหวี่ยงข้ามหัวเรา
มาข้ามหัวเรา
เมื่อกี้ถ่ายวิดีโออยู่ตรงนั้นเลยไม่รู้ มาได้ไง
มันเหวี่ยงข้ามหัวเราเลย
แบตกล้องก็หมดอีกแล้วอ่ะชาร์จทั้งวันทั้งคืนแล้วเนี่ย ดูไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วเนอะพอมันขึ้นเป็นสูง
ดูไหมเห็นไหม
ไม่เห็นเลยอ่ะ กล้องเลนมัน
ต้องยังเห็นอยู่ นี่ซูมไม่ได้
มัน ซูมสุดแล้วอ่ะ
พี่ซูมเต็มกล้องเลยนะกล้องพี่อ่ะ
กล้องหนูมันไม่ได้แล้วอะค่ะมันมองไม่รู้ว่าใครเป็นใคร กล้องหมอแจ๋วรุ่นใหม่ พี่แดงน่ารักมากเลยอ่ะ
ยายละมุดเป็นลมตายไหมวะ
อย่าดมมา
ดูหน้ายายมุดเนี่ยดูหน้ายายมุด เฮ้ย ไอ้มุดมันโครหัสแดงก็เปล่าวะ รหัสแดง
หลุดแล้วตอนนี้ไม่มี
โอ๊ยกล้องมันซูมไม่ได้เลยอ่ะ อืม ลืมไม่ได้ลืมไม่ได้
สุดยอด
อะไรวะ